บายดีทุกคนมาเชี่ยกะซ่องซาเนื้อกิจแทบเด้อพี่น้องเด้อก่อนอ่นเบิร์สวันนี้นุชโบมีอย่างหนอพี่น้องนุชจะมาครอบอกครอบใจกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องกับแม่สอนพาเพิินเด้อแม่สอนพาเพิินซ่องแม่สอนพาเพิินพี่น้องราฝากเงินมาให้นุชสองร้อยเหรียญเด้อสองร้อยเหรียญแล้วนุชเอาเป็นเงินกีบเด้อพี่น้องได้สองล้าน สองเซนกับแปดสิบพันเนาะในสองล้านสองเซนกับแปดสิบพันเด้อคนอื่นเบิร์ดนุ่นก็ขอขอบอ,อ,บก,บนนอกคอบใจกับแม่เพื่อนเด้อที่เพื่อนหักเพื่อนแพงเฮาเพื่อนหักเพื่อนแพงนุ่นเนาะพี่น้องเนาะนุ่นก็ขอขอบอกคอบใจกับแม่เด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บจะได้ความใครจะมีเด้อแม่เด้อปัญญาโลคาอย่ามาใกล้แม่เด้กกเอศัตรูอย่าให้มาบังเบียดขี้เลียดจังดายาอย่ามาใกล้แม่เด้อพี่น้องเด้อ โรคไัโรคาัปั้นเต่าออกจากแม่เบ้อเดินไป่ดุ้กลูกก็ครอบอกครอบใหญ่แม่หลายๆเนาะลูกก็โบสร้างใว่าหมยังก็ครอบอกครอบใหญเพิ่มปพิ่มอกปเ้่มใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่ายังให้ลูกไปกินหมูหันให้ลูกไปกินหมูหันแต่ลูกว่าลูกลูกสิบกินหมูหันนะแม่เด้อลูกเสียเอาไว้ใส่ใจเรื่องอื่นนะแม่เนาะ่อนลูกก็ขอครอบอกครอบใหญ่กับแม่สอนพาเพิ่น แม่สอนพาเพลินเนาะพี่น้องน้อส่องยูทูบเพิ่นกับส่องแม่สอนพาเพลินนั่นแหละไพ่กับหุจักเนาะส่องแม่สอนพาเพลินเด้อนุชก็คขอบขอบใจกับแม่หลายๆเด้อนันุชกับสีพาวันนี้มู่คู่มหาลูกลูกเสี่ยวลูกพอเสี่ยวแม่เสี่ยวเพิ่นมาเตวียงเพิ่นอยากไปลินเนาะพี่น้องเนาะเลยสิพากันเพิ่นไปลินเนาะไปลินอ่างไปลินธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าธรรมศาสตร์บ้านเฮาสิงามบ่ขอบใจเด้อแม่เด้อบ๊ายบายไปเลยไปเลย สบายดีทุกคนเจอกระซ่องสาวเหนือกินแซวเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศลูกๆหลานๆเพิ่นพามาเที่ยวเด้อเพิ่นไปฮับมาเที่ยวดิสบายดีแดททุกคนเดี๋บ่ดิลูกสาวเด้อลูกสาวลูกชายเบิดทุกูทุกคนมื้อนี้เพิ่นพาแม่ออกมาเดท่าซั่นมาเดทติบอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งธรรมชาติเดี๋ยวสิไปถ่ายซ้มซากให้เพิ่นเบิ่ง จงเป็ดตะยากอยู่วันนี้ปีง,ปงวดมึกดังไฟนนไมากับลูกเด้อลูกๆคนไปฮับมาลินให้ให้ลูกสาวคนงามสาวลูกชายคนงามเห็นะไะมาสองคันรถลูกสาวไปฮับ คันนี้กับคันนี้แดดฮอนเน่เด้อพี่น้องพาเบิบ่งธรรมศาสตร์คนมาเอินอ่างเนาะมาลินอ่างหน้าอ่างเด้อแดดย้อนแสงเนี่ยพี่น้องค่ายๆแรงจังที่ท่ายเบิง่งตามข้าวปุ้นเด้อรแ์แล้วเป็นตะแซบผู้จับก็เป็นตะแซบอาหารมาเท่าไรย่างพี่น้อง <peach> มาเทเล็กละน้อยมันยู่ข้างๆดอกเอามือพูดนะครีปปลาซิดเบ็ดได้บ้านโอ้ยเห็นมีแต่คนซิดเบ็ดปลาปลาแง่กันคนมาหรือคนแง่กันปลาก <c oughs> <c oughs> ำมัวโบเยนหางกำมัวโบเยนหางโอ้โหแมนละแง่สุดกำมัวโบเยนหางกำหางแล้วพวเหลืออย่างเลย <c oughs> เป็นอ่างน้ำเด้อเป็นตู้มมือนี่ได้บอกเดียวเดียวเดี๋ยวสิค่ะายพี่น้องเอต้มไก่ก็มาแล้วพี่น้องเป็นตะยานพอดีซองหาไก่อยู่เว้ยเขาได้สามร้อยบาทพี่น้องมังไก่สามร้อยบาทต้องกินจะจะได้ไข่ม้อยเนี่ยไข่ยังยาวว่าลวกปลาเมือกปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดปลากินเบ็ดเบ็ดกินปลาตรงนี้ โอ้ยบกแกงได้บอซิดเบ็ดไปนำเด้อซิดเบ็ดไปนำเดีก็ได้เอาขากล้องมานำเด้อทุกคนมาแบบกระท้านหันลูกมาฮับแล้วก็มาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาเลยบริลลีลายเนี่ยเออมันเป็นธรรมชาติเด้อโอ้มีเสียงเพลงบุฮเพติดติตริกัสิดบรมนินีรเนี่ยได้ยินบมอชิจ้าว่าเสียงดังๆเลยเพื่ออาศัยบ่อให้ได้ยินเสียงเพลงเพราะมันติดลริกัสิดได้ติดแท้นนี่นะ แน่นอนเงอมแมน่นมาเดิมมาเดิมมากินข้าวทำกันเบริร์สุข,ขูสุคนเดอ้อโอ้ยไม่ว่างเลยมาเดิมไม่ว่างพี่น้องเอ้ยย้อนแสงเดอ้อมันกำลังตะเวนกำลังสิตกดินแต่ว่า <c oughs> ลิ้นไปยานไปสิเมื่อแล้อะไะพี่น้องเอ้ยไปยู่แล้วเดอ้อเมื่อก่อนยานเพราะว่าเพื่อนสร้างให้ปิดเนาะก็มาเบอร์มาเพื่อนกันยังนั่นอยู่ก็เลยยานเมือ่อ พี่น้องมันเป็นธรมรมชาติเด้อมันเป็นอ้างธรมรมชาติแท้จริงฮันแค่เพื่อนบนนั่นน่ะงามงามเด้อค่ายค่ายแรงคนจะมาลิ้นหลายเนาะพี่น้องเพื่นอนมาลิ้นมาเบิง้งธรรมชาติให้มั่คนเครื่องขึ้นรถวะนี่ลูกสาวลูกพ่อเสี้ยวเพื่อนมาหับลูกสาวลูกเขยลูกพ่อเสี้ยวเพื่อนยื้เวียงแต่เพื่อนท่ายื้เอเืินเพื่อนให้นุชพลาลูกมา แต่พวกวันดาพ่อพ่อเพื่อนอยู่บ้านเพื่อนเด้อพี่น้องกำลังสิกับมือหาเพื่อนเพราะเพื่อน,นมาเหืออท่านหลายคนเนาะต้องได้กับมือมาเบิ้งซื้อพาลูกมาเบิ้งเก็บเครื่องเก็บของเหมือนอะไรพี่น้องมาเบิ้งน้อยนึงเพราอให้ลูกดีใจ <c oughs> เราต้องมือพอเพื่อนท่าอยู่บ้าน่าชีว่ามือแรงแล้วตะเวนตกดินจังที่เหมือตะเวนตกดินงามงามาได้เห็นตะเวนตกดินส่มีิ้องเอ้ย มันเป็นตู้เป็นตูเนต้เป็นตูก้กลบเมื่อแล้วพี่น้องสิกลบเมื่อเพราะามู่มาเหอนหลายคนพวกวรนดาพราเสี้ยวไม่เสี้ยวอยู่บ้านพนบดมีแต่ลูกๆมาน้ำลูกลูกลูกๆคนบุเคยมาแล้วให้พามาพออยู่ใกล้บ้านนุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าจริงมันงามเดื้อบรรยากาศยังมือแรงคนมาหลายหลายแต่นุชบุษุได้มาดอกใกล้บ้านเชื่อๆแต่บุษุได้มานี่ลูกๆูกพนมาตวเตวียงลูกพ่อเสี้ยวไม่เสี้ยวพนมาตวเตวียง เพิ่นให้มาลูกโอเซียวลูกฝาแฟดเฟดือพี่น้อง <มา S 1> นี่เพิ่นเป็นฝาแฟดแต่แม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศอีลาแม่ไปต่างประเทศแ,แต่ปีละบามาสิบปลายปีแล้วอยู่อยู่เมกาวะีแม่อยู่เมกาซะบอกลูกแม่อยู่เมกาขึ้นนะก็มาไปได้สิบปลายปีแล้วบบได้มามีแต่ลูกอยู่นพ่อสองคนนี่เพิ่นมาฮับหนูพี่น้องลูกมาฮับ มาลินพราทองฟ้างามเทพี่น้องกลับเมื่อบ้านเฮาเนาะมากินอยู่บ้านแม่พ่นละสบายใจดี <laughs> กินอยู่นี่แบบโบอบ,บ,บ,บอุ่นใจเนาะพี่น้องเพราะช่วงโควิดเพื่อนผมยังให้กินปานใดแต่ว่าทางห้างเพื่อนก็เปิดบริการอยู่แต่ว่าเฮากะยาแหละคือยาแน,น่แล้วก็มู่คู่อยู่เหอนท่าแน,น่หลายคนพาลูกมาแป๊บนึงให้ลูกดีใจเนาะพี่น้อง เเจอกันอยู่บ้านเดอ้อพี่น้องเดอ้อพากันซื้อปลามาเลยมื่อนเฮือเราซื้อปลามาพี่น้องปลาอ่างเดอ้อปลาอ่างตัวที่ไปเมื่อกี้นี่แหละซื้อมาละสิป,ปิงลูกวัวนั่นใส่เกลือได้ยนี่ตัวละี๋ปซีปิงเขาค่อยใส่เนาะจ้าเอ๊กตอนดึกดึกพากันนีมาเหอนแล้วพี่น้องใหกลมหน้ากันบุตรกบุตลานวยรถโทรศัพท์ มาเด้อมาเด้อกินปิ้งผูปิ้งปลาทำกันเด้ออันนี้เอื้อหูเอื้อคำหูเนาะงซื้อใจืซื้อคำหูเนาะอันนี้พระวาดอันนั้นผู้บ่าวสดใส่หมวกกลมหน้ากลมตาไว้ยังเพ่อพงันได้พ่อพงันได้เอาแมวแมวพ่อพงันได้แม่แม่ฮะยัทายเอาผู้ใหญ่เด้อยผู้ใหญ่เอาไเลยคอยทายเอาผู้ใหญ่มาสั่นบูจะทายดอกบูให้ทายพ่อกินแล้วบอกินแล้วบอก แล้วอ่ะยกນินมุมไปปลามึกเรีอาหารเก่าอาหารดิ่า